สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .หก ทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการแยกสารผสมนะครับ โดยการร่อนและการใช้แม่เหล็กดูดนะครับ คราวที่แล้วเนี่ยนะครับ เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องของสารผสมไปแล้วนะครับ สารผสมก็คือสารนะครับที่ประกอบด้วยสารเนี่ยตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปนะครับ แล้วมันก็ผสมหรือปนกันอยู่นะครับสารบางชนิดเนี่ยอาจผสมแล้วก็เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ คือมองเห็นเป็นเนื้อเดียวกันเลย แต่จริงๆแล้วมันมีองค์ประกอบของสารเนี่ยตั้งแต่สองอย่างขึ้นไปนะครับ เช่นอะไรบ้าง เช่น น้ำเชื่อม น้ำเชื่อมก็คือการทำน้ำเชื่อมก็คือการเอาน้ำมาผสมกับน้ำตาลนะครับนะเอาน้ำตาลมาละลายในน้ำเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นน้ำเชื่อมนะครับ ซึ่งถ้าเรามองเนี่ยนะครับ เราก็มองเห็นเป็นเนื้อเดียวใสเป็นเนื้อเดียวนะครับ แต่จริงๆแล้วถ้าเราเอามาแยกนะครับ เราจะได้สารเนี่ยก็คือได้น้ำนะครับ แล้วก็ได้น้ำตาลออกมานะครับ อันนี้คือสารผสมที่เป็นสารเนื้อเดียวนะครับ หรืออาจจะเป็นน้ำเค็ม น้ำเค็มก็คือน้ำที่ผสมกับเกลือนะครับ ถ้าเรามาแยกเนี่ยมันจะได้องค์ประกอบของสารตั้งแต่สองชนิด แต่เรามองเห็นเป็นเนื้อเดียวกันนะครับเขาเรียกว่าสารผสมเนื้อเดียวนะครับ เป็นสารเนื้อเดียว สารผสมที่มองไม่เห็นเป็นเนื้อเดียวมีไหมมีนะครับ เช่นอะไร น้ำจิ้มไก่ น้ำจิ้มไก่ก็คือเอาอะไรนะครับ เอาน้ำมาผสมกับพริก มาผสมกับกระเทียม มาผสมกับน้ำตาล มาผสมกับเกลือนะครับนะจะมีองค์ประกอบหลายอย่างเลย แล้วก็มองไม่เห็นเป็นเนื้อเดียวกันด้วย มองเห็นเป็นส่วนประกอบต่างๆนะครับ น้ำโคลนก็คือน้ำที่มันผสมกับพวกเศษตะกอนของดินของโคลนนะครับนะน้ำมันก็จะมีลักษณะเป็นขุ่นๆ มองเห็นเป็นขี้ดินขี้โคลนนะครับ อันนี้ก็มองไม่เห็นเป็นเนื้อเดียว แต่เป็นสารผสม พอมันผสมตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปนะครับ มีองค์ประกอบของสารตั้งแต่สองชนิดขึ้นไป ทีนี้วันนี้นะครับ เมื่อเรารู้จักสารผสมแล้วนะครับกระบวนการหรือวิธีการที่จะสามารถแยกสารผสมเนี่ยมันก็มีอยู่หลายวิธีนะครับ ที่จะแยกออกจากกันนะครับทำสารผสมให้เป็นสารบริสุทธิ์ ก็คือทำให้มันเหลือองค์ประกอบเดียวนะครับ วิธีการแยกสารผสมเนี่ยนะครับ ก็มีหลายวิธี แต่วันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนวิธีการการร่อนนะครับ กับการใช้แม่เหล็กดูดนะครับ การร่อนคืออะไรนะครับ การร่อนก็คือการที่เราเนี่ยนะครับแยก ของที่เป็นของแข็งมีสถานะเป็นของแข็งผสมกันอยู่นะครับ นะตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปแต่ของแข็งแต่ละชนิดนั้นเนี่ย มันมีขนาด ที่แตกต่างกันนะครับเราก็จะสามารถใช้วิธีการร่อนเนี่ย นะครับแยกสารเหล่านั้นเนี่ยออกมาจากกันได้ เช่นอะไรบ้างอ่ะนะครับ การร่อนเนี่ยเช่น เราจะแยกกรวดกับทรายออกจากกัน นะครับเราอาจจะใช้อะไรในการร่อนใช้ตะแกรง ใช่ไหม ใช้ตะแกรงใช้ผ้า นะครับนะตัก นะ ทรายหรือหินที่มันอยู่รวมกันเนี่ยนะครับเอามาใส่บนตะแกรงหรือผ้าแล้วทำการเขย่านะครับ ทำการเขย่าหรือทำการร่อนนะครับ สารที่มันมีขนาดใหญ่ กว่ารูของตะแกรงรูของผ้ามันก็จะติดอยู่ข้างบนส่วนสารที่มันมีขนาดเล็ก มันก็จะ ลอดรูลงมาอยู่ข้างล่างนะครับนี่ก็คือการแยกเรียกว่าการร่อนนะครับ ในกรณีที่เราแยก กรวดกับทรายออกจากกันนะครับกรวดเนี่ยมันเป็นก้อนหินมันใหญ่กว่ามันก็จะติดอยู่ด้านบนของตะแกรงหรือผ้าส่วนทรายเนี่ยมันก็จะ อ่าเป็นไง ลอดรูหล่นลงมาอยู่ข้างล่างนะครับมันก็สามารถทำให้เราเนี่ยแยกออกจากกันได้นะครับ เช่นในงานก่อสร้างนะครับ นะเขาแยกทรายร่อนทรายเพื่อที่จะเอาทรายละเอียดเนี่ยไปทำการฉาบบ้านอย่างเงี้ยนะครับ นะเพราะว่าการฉาบบ้านจะต้องใช้ทรายละเอียดและจะต้องไม่มีเศษกรวดเนี่ยมาปนนะครับ ไม่งั้นว่าผนังบ้านเรามันจะไม่เรียบนะครับ คือการร่อนเนี่ยนะครับก็คือจะร่อน โดย สารที่มันเป็นมีฐานะเป็นของแข็งนะครับแล้วก็มีขนาดที่แตกต่างกัน แต่ถ้ามันมีขนาดเท่ากันร่อนได้ไหมไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้ามันติดอยู่บนตะแกรงมันก็จะติดหมดเลยหรือถ้ามันลอดรูตะแกรงมาได้มันก็จะลอดลงมาหมดเลยนะครับ ขนาดจะต้องมีขนาดที่แตกต่างกันนะครับ เนี่ยเขาเรียกว่าการร่อนนะครับ การใช้แม่เหล็กดูดนะครับแม่เหล็กก็บอกแล้วว่าแม่เหล็กมันจะดูดอะไรครับ ดูดเหล็กนะครับดังนั้น สารที่จะเอามาร่อนกับสารที่จะเอามา ใช้แม่เหล็กดูดแยกสารนั้นจะต้องเป็นเหล็กนะครับเช่นมีผงตะไบเหล็กปนอยู่กับทรายอย่างเงี้ยนะครับเราแม่เหล็กมาดูดผงตะไบเหล็กมันก็จะติดกับแม่เหล็กออกมานะครับแยกออกมาจากทรายนะครับ อ่ะมาดูกิจกรรมของเรานะครับ กิจกรรมของเราเนี่ยการแยกสารผสมด้วยการร่อนและการใช้แม่เหล็กดูดนะครับ วัสดุอุปกรณ์ มีสารผสมระหว่างทรายกับข้าวสาร สอง สารผสมระหว่างทรายกับ ผงตะไบเหล็กอ่าเขามีสารผสมเนี่ยอยู่สองอันก็คือทรายกับข้าวสารแล้วก็อีกอันนึงคือทรายกับผงตะไบเหล็ก สาม ตะแกรงที่ใช้ในการร่อนหนึ่งใบ นะครับ สี่ ถาดพลาสติกหนึ่งใบนะครับ ห้า แม่เหล็กนะครับ วิธีทำนะครับให้นักเรียนเนี่ยออกแบบการทดลองเพื่อแยกสารผสมระหว่างทรายกับข้าวสารและทรายกับผงตะไบเหล็กออกจากกันโดยใช้อุปกรณ์ที่กำหนดนะครับ ให้ลงมือปฏิบัติกิจกรรมการแยกสารผสมตามที่ได้วางแผนไว้ออกแบบแล้วก็บันทึกผลนะครับ มาดูคำถามก่อนทำกิจกรรมนะครับ คำถามสำคัญในการทำกิจกรรมคืออะไรนะครับ คำถามสำคัญก่อนการทำกิจกรรมคืออะไรนะครับ กิจกรรมของเรากิจกรรมให้ทำอะไรครับ การแยกสารผสมโดยการร่อนและการใช้แม่เหล็กดูดนะครับ ดังนั้นก็คำถามสำคัญก็คือ ศึกษาการแยกสารผสมโดยการร่อนและการใช้แม่เหล็กดูดนั่นเองนะครับ ข้อสอง นักเรียนคิดว่า จะใช้วิธีการใดในการแยกสารผสมระหว่างทรายกับข้าวสาร มีสองวิธีให้เลือก ร่อนกับใช้แม่เหล็ก ดูนะครับ ทรายกับข้าวสารเธอจะใช้วิธีอะไรนะครับ ก็เขียนตอบลงมา ข้อสาม นักเรียนคิดว่าจะใช้วิธีการใดในการแยกสารผสมระหว่างทรายกับผงตะไบเหล็ก เมื่อข้อสองเลือกไปแล้ว ก็เหลืออีกวิธีหนึ่ง เพราะเราทดลองสองวิธีนะครับ ก็เลือกมาเป็นวิธีไหนนะครับ อันนี้ค่อนข้างจะง่ายนะอ่ะ บันทึกผลการทำกิจกรรมนะครับ อ่ามาดูนะครับ ทรายกับข้าวสารนะครับ ก่อนการทดก่อนการทดลองเนี่ย ทรายกับข้าวสารมันปนกันอยู่เนี่ยมันมีลักษณะอย่างไรนะครับ นะปนเป็นเนื้อเดียวกันไหมหรือว่ามันแยกมองเห็นว่าเป็นทรายเป็นข้าวสารแต่มันปนกันอยู่ นะครับ ก็เขียนมา ทรายกับผงตะไบเหล็ก ก่อนการทดลองเนี่ยที่มันปนมีผงตะไบเหล็กปนกับทรายนะครับมันเป็นเนื้อเดียวกันไหมหรือมันมองเห็นเป็นทรายกับผงตะไบเหล็กที่มันแยกกันอยู่ หลังการทดลอง นะครับ นะทรายกับข้าวสารที่นักเรียนใช้วิธีการอะไรนะการร่อนนะครับมีตะแกรงร่อนเนี่ยใช้ตะแกรงมาร่อนนะครับ ลองดูว่า หลังการทดลองแล้วมันสามารถแยกได้ไหม อะไรที่มันติดอยู่บนตะแกรง อะไรที่มัน หล่นจากตะแกรงลงมาอยู่ข้างล่างนะครับ ก็คืออันที่มันใหญ่กว่านะครับลองดูว่าทรายกับข้าวสารอะไรมันใหญ่กว่ากัน ถ้าอันที่ใหญ่กว่ามันก็จะเป็นไงติดอยู่บนตะแกรงถ้ามันเล็กกว่ามันก็จะลอดรูตะแกรงลงมานะครับ ทรายกับผงตะไบเหล็กหลังจากที่เราใช้แม่เหล็กดูดแล้วอะไรมันติดแม่เหล็กก็เขียนมานะครับอะไรที่มัน แม่เหล็กไม่ดูดนะครับ นะก็เขียนลงมาแล้วมันสามารถแยกออกจากกันได้ไหมเราแยกผงตะไบเหล็กออกจากทรายได้ไหมนะครับ คำถามหลังการทำกิจกรรมนะครับ นักเรียนใช้วิธีการใดในการแยกสารผสมระหว่างทรายกับข้าวสารและผงตะไบเหล็กนะมันมีสองบรรทัดนะครับลองดูซิว่าทรายข้าวสารเราใช้วิธีการใด บรรทัดที่สองทรายกับผงตะไบเหล็กเราใช้วิธีการใดนะครับ ข้อสอง เพราะเหตุใดจึงใช้วิธีการดังกล่าวในการแยกสารผสม เพราะเหตุใดถึงใช้วิธีการดังกล่าว ทรายกับข้าวสารมันมีเป็นไง ขนาดที่เป็นยังไง แตกต่างกันนะครับ เราจึงใช้วิธีใด ทรายกับผงตะไบเหล็ก ผงตะไบเหล็กมันมีคุณสมบัติในการที่มันเป็นไง ถูกอะไรดูด เราถึงใช้วิธีการนั้นนะครับ สรุปผลการทดลองได้ว่าอย่างไร ก็เขียนสรุปมาว่าเราใช้วิธีการใดในการแยกสารผสมแต่ละอันนะครับ คือในเนี้ยมันจะมีหนังสือเนี่ยนะครับ ประกอบของเนี่ยของเราเนี่ยอยู่หน้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด นะครับ สามสิบเก้า นะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ ในการสรุปผลการทดลองเนี่ยนะครับ เราสามารถดูที่เขาสรุปที่ด็อกเตอร์สรุปให้ได้นะครับนะ โดยวิธีการร่อนกับวิธีการใช้แม่เหล็กดูดนะครับ ลองดู วิธีการร่อนหมายถึงอะไร อ่า วิธีการร่อนหมายถึงอะไรนะครับ นี่มีบอกอยู่นะครับ อ่า นี่เห็นไหม วิธีการร่อนเป็นวิธีอะไรเนี่ย ลอกลงมานะครับ วิธีการใช้แม่เหล็กดูด หมายถึง หมายถึงอะไร นี่เห็นเปล่านะครับ ในหน้า สามสิบแปด สามสิบเก้า มีบอกหมดเลย แล้วก็สรุปผลจะอยู่ที่ด็อกเตอร์ผู้หญิงกับด็อกเตอร์ผู้ชายนะครับ นะ สีชมพูกับขอบสีฟ้า เนี่ย สรุปมาได้เลย อันนี้คือสรุปผล วิธีการร่อน นี่นะครับ วิธีการใช้แม่เหล็กดูดนะครับ ถ้าดูตามสามารถตอบมาได้หมดเลยนะครับ เพราะว่าใบงานนี้มันมาจากกิจกรรมในหน้า สามสิบเจ็ด นะครับ ในหน้า สามสิบเจ็ด นักเรียนสามารถดูหนังสือประกอบได้เลยอ่ะนะครับ กิจกรรมของเราก็จะมีแค่นี้นะครับ ก็คือสรุปนะครับ กระบวนการร่อนนะครับ คือการแยกสารผสมที่เป็นของแข็ง แต่ของแข็งนั้นจะต้องมีขนาดที่แตกต่างกันนะครับ เช่นแยกทรายออกจากข้าวสาร ข้าวสารใหญ่กว่าทรายนะครับ ดังนั้นข้าวสารจึงติดอยู่บนตะแกรงร่อนนะครับ ทรายจะหล่นลงมาข้างล่าง มันถึงสามารถทำให้เราเนี่ยแยกออกจากกันได้ ถ้าเราไม่มีตะแกรงให้เราหยิบออก ถามว่าทำได้ไหม ทำได้ แต่เสียเวลามากกว่าจะหยิบเม็ดข้าวสารได้ออกแต่ละเม็ดนะครับ นะ นะครับ มันก็จะเสียเวลา แต่ถ้าเราใช้วิธีการร่อนมันก็จะเป็นไง มันก็จะเร็วขึ้น วิธีการใช้แม่เหล็กดูดอย่างเงี้ยนะครับ โดยสารที่มาดูดได้ต้องเป็นเหล็กนะครับ นะ เป็นไม้ เป็นองค์ประกอบอื่น แม่เหล็กมันไม่ดูดนะ นะครับ มันก็จะแยกง่ายๆ เช่นลูกแม็กเนาะ ครูทำลูกแม็กตกลงไปในข้าวสารสมมุตินะ ครูทำเข็มหมุดตกลงไปเนี่ย ถ้าเรามีแม่เหล็ก เอาแม่เหล็กดูดทีเดียวขึ้นหมดเลย ไม่ต้องมานั่งใช้มือหยิบทีละอันทีละอันนะครับ อันนี้มันก็จะ เป็นวิธีที่รวดเร็วขึ้นนะครับเขาเรียกวิธีการแยกสารผสม อันนี้วิธีที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนะครับอ้าวครูฝากให้ทำใบงานนะครับ นะไม่ยากเนาะ ทำให้เสร็จนะครับ ทำให้มันเรียบร้อยนะครับ นะอย่าทำแบบขอไปทีแล้วก็มาส่งคะแนนมันจะไม่มีนะครับ มันไม่ยากเท่าไหร่ดูในหนังสือประกอบ แล้วก็ดูในวิดีโอเนี้ยนะครับ ประกอบเอานะครับ ตั้งใจเขียนมานะครับอ่ะครูฝากเท่านี้ครับ สวัสดีครับ